ตอนนี้เราได้แล้ว ตัว yt ลบ y bar นะได้ yt ลบ y bar แล้วเราต้องการใช้อะไรอีก yt ลบ1ลบกับ y bar เราหา yt ลบ1ก่อนหาข้อมูลที่เกิดขึ้นกี่ช่วงเวลาคะ t ลบ1ก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อน1ช่วงเวลาข้อมูลย้อนหลังจากปัจจุบันไป1ช่วงเวลาเนาะเพราะฉะนั้น yt ลบ1ก่อน1ช่วงเวลาเราเริ่มหาได้ตั้งแต่ปีที่2เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีที่2เราจะมีข้อมูลที่เกิดขึ้นย้อนหลังไป1ช่วงเวลาแล้วเราก็ต้องหาตั้งแต่ปีที่2อยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าพอเราแทนค่า k ปุ๊บ t จะเริ่มต้นที่2ถึง12เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราจะใช้จะเริ่มต้นที่ปีที่2ถึง12เราเริ่มหา yt ลบ1ตั้งแต่ปีที่2ไปจนถึงปีที่12ตัวเลขตรงนี้เราอยู่นะช่วงเวลา t ปีที่2 t ลบ1ก็คือใช้ข้อมูลปีที่ t ลบ1 2ลบ1ก็คือใช้ข้อมูลปีที่1เราอยู่ปีที่4เราก็ใช้ข้อมูลปีที่3แค่นี้เองนะคะอันนี้ก็คือเราก็ไปดึงข้อมูลย้อนหลังมา1ช่วงเวลาถูกไหมคะ ได้ไหมทันไหมคะทันไหม ทันปะคะ ตามทันเนาะได้ปะคะอ่ะทีนี้ตอนนี้แต่เราต้องการอะไรคะ เราต้องการ it ลบ1ไปลบกับ y bar ใช่ไหมถ้าเราทำตามสูตรนี้เลยเราก็ต้องทำอะไรเอาช่องไหนคะ ช่องนี้ทำอะไรคะลบกับ65 67เราถึงจะได้เป็นอะไรคะตัวนี้ออกมาใช่ไหม ใช่ปะคะ เรามีง่ายกว่านี้ไหมได้ไหมทำไม่ต้องลบกับ y bar อีกทีนึงได้ไหมคะเรามี yt ลบ y bar ยังเรามีแล้วเราต้องการ yt ลบ y bar ที่มันเป็นไงคะ ย้อนหลังไป1ช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเราใช้ช่องนี้เลยได้ไหม แล้วเราก็มาเป็นคำตอบถูกไหมคะ yt ลบ1ปีที่2เราก็ใช้อันนี้เรามีข้อมูลย้อนเรามีข้อมูลที่ลบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลังอยู่แล้วงงไหมตามทันไหมไม่งงเนาะได้นะคะอ่ะโอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องการใช้จริงๆก็คือตัวเลขแค่อะไรคะช่องนี้2ช่องนี้คูณกันถูกไหมคะถึงจะได้ออกมาเป็นอันนี้เป็นตัวตั้งที่อยู่ในสมการถูกไหมอันนี้ค่ะช่องสุดท้ายอะค่ะเป็นตัวตั้งที่อยู่ในสมการถูกไหมคะเพราะเราต้องการผลคูณของ ตัวนี้กับตัวนี้คูณกันอ่ะทีนี้เวลาที่เรียนวิชานี้นะคะตัวเลขที่เกิดขึ้นเป็นจุดทศนิยมทั้งหมดให้ใช้ทศนิยม2ตำแหน่งเวลาคิดนะคะตำแหน่งที่3ถ้ามีค่าตั้งแต่5ไปจนถึง9ให้ปัดขึ้นตำแหน่งที่3เป็น0ถึง4ให้ตัดทิ้งอ่ะอย่างเช่น 1.258 เป็นเท่าไหร่คะให้เหลือ2ตำแหน่ง 1.258 ก็คือ 1.26 1.26 นะคะไม่ใช่ปัดมาเป็น 1.3 นะอ่ะมันมีที่พูดเนี่ยมีคนแบบนี้อยู่ให้ปัดทศนิยมตำแหน่งที่3ขึ้นมาตำแหน่งที่2พวกเราก็ปัดไปเลยจ้าได้ 1.3 1.258 8 นะคะมันเกิน5ใช่ไหมคะก็ปัดมาเป็น 1.26 1.252 ก็คือเหลือ 1.25 แค่นี้นะคะทำแบบนี้ทีนี้ใช้ทศนิยม2ตำแหน่งทุกครั้งถ้ามันเกิดเป็นทศนิยมเกิดขึ้นมาเฉพาะคำตอบของค่า r นะเฉพาะคำตอบของค่า r เท่านั้นให้ตอบ4ตำแหน่งเวลาคิดเลขนะคะคิดเป็น2ตำแหน่งแต่เวลาคำนวณค่า r ออกมาไม่ว่าจะ r1 r2 r3 r4 ให้ตอบทศนิยม4ตำแหน่ง เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นนะคะที่คำตอบจะเป็นทศนิยม4ตำแหน่งบอกให้คิด2ตำแหน่งก็2ตำแหน่งไม่ต้องเผื่อให้อาจารย์นะบางคนแบบไม่รู้จะปัดยังไงดีเดี๋ยวตอบเป็น3ตำแหน่งตอบมาไม่ตามข้อตกลงอาจารย์หักคะแนนนะคะเพราะว่าเวลาที่สอบจะมีคำตอบเดียวเท่านั้นที่เราต้องตอบเราใส่ทศนิยมผิดไปแค่ตำแหน่งเดียวมันก็เป็นคำตอบที่ผิดไปแล้วเพราะว่ามันตั้งได้คำตอบเดียวเท่านั้นก็คือคำตอบที่เราต้องคิดได้เหมือนกันตามที่เราบอกสมมติ 2.53 เราแค่ตอบผิดไปอันเดียวเป็น 2.54 ก็คืออันนี้ก็คือผิดนะในระบบก็คือให้มันก็คือจะตั้งผิดมันมีได้แค่คำตอบเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้คิดแบบไหนก็คือคิดตามนั้นแล้วทุกคนจะได้คำตอบเดียวกันคำตอบเหมือนกันนะคะตอนนี้เราได้แล้วนะคะเราได้ผล เราได้2ช่องนี้แล้วเราก็ทำอะไรกันคะคูณกันข้างบนบอกว่าให้เริ่มต้นตัวตั้งของสมการให้เริ่มต้นหาผลคูณใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปีที่2ถึงปีที่12ส่วนตัวล่างทำอะไรคะ เรามีอะไรแล้ว yt ลบ y bar แล้วเราต้องการอะไรคะผลรวมของ yt ลบ y bar ยกกำลังสองถูกไหมคะในสมการของค่า r เราก็ทำอะไรเลยช่องนี้มาจากไหนคะมาจากคอลัมน์นี้ทำอะไรคะ ยกกำลังสองใช่ไหมคะขวาสุดเป็นตัวตั้งถูกไหมคะของสมการช่องถัดมาเป็นอะไรคะ ตัวหารช่องไหนที่ไม่ว่าเราจะหาค่าอะไรก็ตามไม่ต้องคิดใหม่ไม่ว่าจะหาค่า r ลำดับที่เท่าไหร่ก็ตามไม่ต้องหาแล้ว ดูจากสมการ ที่เราจะหาทีเดียวแล้วเราจะใช้ได้ทั้งหมดทุกอันเลย yt ลบ y bar ยกกำลังสองใช้ตั้งแต่ปีไหนคะ ปีที่1ถึง n ตอนนี้เรามียัง yt ลบ y bar ยกกำลังสองตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่12เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะหา r ลำดับที่เท่าไหร่ตรงนี้เราต้องทำใหม่ไหมคะไม่ต้องแล้วนะคะแต่สิ่งที่เปลี่ยนที่เราจะต้องหาใหม่ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนลำดับของ k ก็คืออะไรคะตรงนี้ถูกไหมเพราะเราเปลี่ยนลำดับ r1 r2 r3 r4 แต่ตัวล่างนี้เราทำอะไรคะใช้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราจะหาสิ่งที่เราจะต้องหาใหม่ทุกครั้งก็คือช่องไหนช่องสุดท้ายถูกไหมคะช่องสุดท้ายในเมื่อหาช่องสุดท้ายอะไรก็ต้องหาใหม่ด้วย อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับช่องสุดท้ายถูกไหมคะหาใหม่แค่นั้นเองเนาะ ได้ไหมคะ ทีนี้ตอนนี้เราได้ผลรวมของผลคูณมาก็คือ25ล้านนะคะแล้วก็ yt ลบ y bar ยกกำลังสอง32ล้านทำอะไรคะแทนค่าในสูตร ในสมการนะคะ k ลำดับที่1เราแทนค่า k อันนี้แทนแบบละเอียดให้ดูเลยเนาะ1บวก1ก็คือ k บวก1เห็นไหมคะใช้ t ลบ k ก็คือ t ลบ1ข้อมูลแบบ time ย้อนไป1ช่วงเวลานะคะ t มีค่าอันนี้ t เท่ากับ1ถึง n ก็คือ1ถึง12นะคะอันนี้2ถึง12เราได้คำตอบ อันนี้เห็นปะคะคิดทศนิยม2ตำแหน่งเวลาตอบ4ตำแหน่ง r1 เท่ากับ 0.8066 เอาไว้ก่อนเรามาดูลำดับที่2ลำดับที่2เราหาผลรวมของผลคูณนี้เริ่มต้นปีที่อะไรคะ k เท่ากับ2หาปีที่3เห็นไหม1กับ2เราเว้นไปเลยนะคะเราไม่ต้องหาเราเริ่มต้นหา t ลบ2ตั้งแต่ปีที่3ไปจนถึงปีที่12ตัวนี้เหมือนเดิมเห็นไหมคะตัวหารเหมือนเดิม t ลบ2เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่3นะคะเราอยู่ปีที่3เราใช้ข้อมูลของปีที่ t ลบ2ใช้ข้อมูลปีที่1นะคะก็คืออยู่ช่วงเวลาไหนใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นก่อนหน้าก็คือ2ช่วงเวลาแค่นั้นเองนะคะอ่ะตรงนี้เราก็ได้ออกมาแล้วนะคะ แล้วเราต้องการอะไรอีกเราต้องการสิ่งที่เปลี่ยนก็คือช่องตรงนี้ถูกไหมคะ y t ลบ2ลบ y bar ถูกไหมคะ y t ลบ2ลบ y bar ก็แสดงว่าเราต้องใช้ ไอ้ข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ยค่า y ลบ y bar ย้อนหลังไปกี่ช่วงเวลาคะ2ช่วงเวลาก็คือเอาตรงนี้แหละมาต่อแต่ว่า เราอยู่ปีที่3เราก็ใช้ข้อมูลของปีที่อยู่ปีที่3ลบ2ก็คือ1 2ถอยไป2ปีใช่ไหมคะก็ใช้ข้อมูลของปีที่1ช่องนี้เราก็ไม่ต้องหาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ทำอะไรคะเอา2ช่องนี้มาคูณกันได้ทั้งหมด17ล้านอันนี้ตัดตอนเลยนะเข้าใจแล้วนะคะ เราก็ได้ค่า R2 นะคะ เราแทนค่า K ลำดับที่2มาอันนี้ก็แทนค่าในสูตรให้ดูนะคะ ได้ค่า R2 เท่ากับ 0.5448 นะคะ 0.5448 พอมาลำดับที่3นะคะลำดับที่3สิ่งที่เราจะต้องหาใหม่ก็คืออะไรคะ T ลบ3ถูกไหมคะค่า K ลำดับที่3เราใช้ข้อมูลตั้งแต่ปีที่ K เท่ากับ3ใช้ข้อมูลปีที่4ถึง12เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นทำ T ลบ3ที่ปีที่4เป็นต้นไปเราอยู่ที่ปีที่4ย้อนหลังไป3ปีก็คือ1 2 3เข้าข้อมูลปีที่1อันนี้หาได้เนาะนะคะส่วนตรงนี้ก็ทำอะไรคะก็เอาตรงนี้ใช้ของปีที่1เหมือนกันให้ทุกคนทันเนาะได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็หาค่าอะไรได้คะ ค่า R ลำดับที่3นะคะได้ 0.2814 ยากไหม ได้ไหมคะได้ค่ะงั้นทำค่า R4 ค่ะทำเองให้เวลา10นาที